สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ดูซิอันนี้ต้นอะไร ตำแยแมว
Okay.
เราจะมาให้น้องบี้กันเนาะดูซิว่าบี้เขาจะรู้สึกอย่างไรถ้าเขาไม่มีแรงจริงเขาก็ต้องไม่รู้สึกอะไรได้กลิ่นหรืออะไรก็คงจะไม่มีอะไรเนาะเราจะมาดูว่าเขาตื่นตัวกันหรือเปล่า แล้วก็เอามาให้ตัวอื่นๆด้วยตัวอื่นชอบนะคะถ้าไงเราเอาไปให้บี้กันก่อนเลยค่ะตามไปดูกันเลย บี้ชอบหรือเปล่า เฮ้ย บี้ชอบเหรอ อุ้ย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 ทำคอเหมือนเต่า ไอบี้แมวเมียวเอาเข้าไปใกล้ๆเลยลูกเอาเข้าไปใกล้ๆน้องเลยเอาเข้าไปใกล้สุดๆเลย ชอบนั่นน่ะเนาะทุกคน
แรงบี้เยอะมากเลย
พี่ชอบอยู่นะ ใช่แรงบี้เยอะเอาเข้าไปใกล้ บี้มันชอบ <laughs> ไม่ตายแล้วบี้ ตายยากครับผมมันเป็นแมวเก้าชีวิตครับแม่ใช้ไปแล้ว8 <laughs> ใช้ไปแล้ว8ใช่ไหมพี่เอ้ยเนาะ อุ้ยน่ารักอ่ะ เอ้ยทุกคนมีกำลังใจวะล่ะ <laughs> ดูเอาไปสีเข้าไปในฟันตัวเองได้เหรอไม่ทิ่มฟันเหรอลูกชอบเหรอ <laughs> บี้สายเขียวอ่ะบี้สายเขียวอ่ะบี้สายเขียวชอบไหม ชอบครับผม บี้บี้ กินน้ำก่อนกินน้ำโชว์ท่านผู้ชมก่อนกินน้ำโชว์ก่อน กินน้ำว้าย <laughs> อ๋อไม่เอาจะเอาอันนี้ อุ้ยตายแล้วคุณเลือกได้นะคะคุณมีสิทธิ์เลือกค่ะคุณบี้ ไม่อยากได้น้ำค่ะแม่ ผมอยากเล่นลากไม้ <laughs> ผมอยากเล่นลากไม้ครับแม่น่ารักวะล่ะทุกคนพี่น่ารักเปล่า มันเคี้ยว มันเคี้ยวจังเลย <laughs> น่ารักวะ <laughs> ดูสิจากนอนโซมอะลุกขึ้นมาเล่นน้ำแย่แม่อู้ฟินอู้ฟินตาฟินมาก ตาฟินหรือตาหลับตาหลับหรือตาฟิน อุ้ยเดี๋ยวน้ำหก ยื้อไว้ใช่ ทำดีๆ ให้เป็นจังหวะจะโคนด้วย แล้วก็หยุดบ้างเพื่อให้เขารู้ว่าเขายังอยากได้ไหมเขายังอยากได้อยู่แล้วก็ช่วยเขา เหมือนอยู่สวนสัตว์ไหมล่ะไม่ต้องไปซาฟารีเวิลด์แล้วน้องกันนะ นี่ไง
เอ้ย
เอาอาหารให้
ดันไม่ขึ้นเอ้ย
ดันไม่ขึ้นมีแรงเยอะนะทำไปเล่นไป เดี๋ยวยังไม่ได้กินยาเย็นเลยนะคะวันนี้ จะป้อนยาเย็นป้อนข้าว พอเจอรากอันนี้ก็เอามาเผื่อเขาเพื่อทดสอบเขาด้วยแหละว่าเขายังแบบ เขาเรียกว่าไงอะยังมีความรู้สึกอยู่ไหมเนาะ ก็ยังโอเคอยู่นะทุกคนตาก็เป๋วๆขึ้นอยู่นะ โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนฝากให้กำลังใจบี้กันเยอะๆวันนี้เป็นวันที่20นะคะทุกคน อัดแบบ real time เลยนะคะ ก็บี้ยังคง โอเคอยู่แบบนี้นะคะยังแบบดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นนะตั้งแต่กินอาหารไตเนี่ยอาหารไตอะรู้สึกบี้ดีขึ้นเลย งงมากแต่ว่าก็ทานไม่ค่อยได้เยอะเนาะได้ทีละ2สลิง3สลิงค่ะ วันละ9สลิงได้ กินน้ำนะกินน้ำว้ายกินน้ำ กินน้ำทุกคนกินน้ำเองอะ <laughs> แม่มันดีใจกินน้ำเองอะ อุ้ยตายแล้วทุกคนน่ารักอะ ถ้าเขาพยายามขนาดนี้ป้าพาคิดว่าเขาอาจจะรอดแต่ก็ไม่อยากจะแบบ อะไรให้ความหวังตัวเองแล้วพอน้องเสียจริงแล้วเสียใจมากอะไรเงี้ยนะ ก็พยายามใช่ พยายามปลอบใจตัวเองแล้วก็เหมือนแบบทำใจไปด้วยเวลาเขาดีขึ้นก็รู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่าน้องยังดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่กลัวว่าพอดีขึ้นปุ๊บแบบทรุดไปเลยอย่างนี้ก็จะทำใจไม่ได้ไง ปลอบใจตัวเองหลายๆทางทุกคนฝากให้กำลังใจด้วยนะไปแล้วค่ะไปป้อนยากับข้าวบีก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะพี่กระผมบ๊ายบาย ผอมแล้วหล่อนะเนี่ยในแบบเลยอะลูกน้องกระจังให้น้องชายเลยให้ละอันนึงนะคะต้นหนึ่ง มีใครชอบมั่งเอาไม่ใช่อันนั้นชาย <laughs> อันนี้ชายเอารากให้เขารากเขาไม่ได้เอาใบ ใช่ใช่ไหมนี่เขากำลังให้กินใช่นี่ รากอยู่นี่ลูก ให้ลิชี่ด้วยให้ลิชี่ด้วยอันนึง เอาอันใหญ่ไว้ให้บี้เอาอันใหญ่ไว้ให้บี้ อันนั้นมันไม่ใช่อันนั้นมันหญ้า ของจริงไหนไหนน้องน้อยขอแม่แกะออก
โอ้ว้าว
น้องน้อยเขากินใบกระจังเอาใบให้น้องน้อย
โอ้ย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 
เอาตบกันแล้วหนึ่ง เอาชายเล็ก
อีฟูไหม
อะ มาไปอาลิที่เอาให้น้องน้อยกินใบสิไม่ให้น้องน้อยกินใบให้ดูก่อน ยื่นใบให้น้องๆกะยื่นเหมือนให้ตามสวนสัตว์อะนี่ อ่ะให้ตามสวนสัตว์อะ เลอะเทอะไปหมดเพิ่งออกมานะนี่ชายกินใหญ่เลยเห็นปะ
ส่วนของหนูกินอันนี้
คุณยาย
กินอันนี้
ไม่ได้เก็บมาจากเยี่ยวแมวขี้แมวกินไม่ได้น้องกระจัง
ไปให้ดี
เก็บไว้ให้บี้น้องน้อยกินใหญ่เลยเห็นไหมกินใบ สายเขียวสายเขียวน้องน้อยสายเขียว <laughs> มาเอามาให้อลิสอันนึงอลิสอยู่ข้างนอกอลิสเมียวเมียวเมียว นี่ไงอลิสอยู่นี่
Okay.
อ่ะ
อันใหญ่
ไม่เป็นไรเอาให้อลิสไปเลยอลิสมามา คิดถึงหรือเปล่ามีใครคิดถึงอลิสมั่ง ฮะอลิสคอนเสิร์ตของแม่นะเนี่ย ใช่ไหมคะน้องทานนะคะทานทั้งรากทั้งใบค่ะ นี่ มาดไม่ชอบนะมาดไม่ชอบกิน ไม่ชอบกิน <laughs> นอนนะดุกนอนนะ <laughs> ชายเล็ก คุณยายชอบไหมคะคุณยายค่ะ